ถ้าพูดถึงพระเมืองชนนะแล้วเหรียญปิดตาเมืองชนที่หายากผมไม่เห็นเหรียญนี้มาน่าจะประมาณสัก10 กว่าปีแล้ว นี่เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2474เหรียญจะเป็นเหรียญเสมาข้างเลื่อย โอเคข้างเลื่อยกระไหลทองตรงยุค สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลย อ่ะมาถึงเหรียญ ใครเคยเห็นเหรียญนี้ไหม แบงค์เคยเห็นเหรียญนี้ไหมในชีวิตการเล่นพระ
ไม่เคยพี่
ใครตอบถูกบอกเหรียญนี้ที่ไหน ใครที่เล่นพระมาแล้ว เคยเห็นเหรียญนี้บ้างเอาว่าถ้าถามไม่เคยเห็นนะต้องยกกันเป็นร้อยอ่ะ
พวงมาลัยพ่อจาก
เหรียญปิดตาในตำนานหลังเนี้ยให้รู้เลยนะ หลังเนี้ยยันจินดามณีนะ
อืม
หลังเนี้ยใครใช้รู้ไหมปู่ทิมไง
ผู้พิมพ์รหัสอะไรอืม
นี่ยันนี้ยันจินดามณีแต่เหรียญเนี้ยสร้าง248กว่า ก่อนปู่ทิมเยอะ รู้เปล่าลักษณะของเหรียญเนี้ย สร้างคล้ายๆเหรียญอะไรไหมพอจีด
อืม พ่อจาก พี่สิริเดชบอกพ่อจาก พี่วิบูลย์บอกพ่อจากพี่วันเทพบอกพ่อจาก
อันนี้คือใครที่มีหลวงพ่อปาน กู่วัดดงตาล ต้องมีเหรียญเนี้ยควบคู่ไปด้วย นี่ เหรียญพระประธานวัดดงตาลปี2474
โอ้โห
นี่ฉลองโบสถ์ปีเดียวกับที่แจก นะหลวงพ่อปานขี่เสือขี่สิงห์
ใช่
นี่เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2474เหรียญจะเป็นเหรียญเสมาข้างเลื่อย โอเคข้างเลื่อยกระไหลทองตรงยุค นะ หายากกว่าเนื้อดินไหมก็ต้องหายากกว่าเนื้อดินอยู่แล้ว
ใช่
คืนนี้ขอเป็นผู้ชมที่กำลังใจนะครับพี่มนตรียกให้เป็นเหรียญรุ่นแรกพ่อปานไหม พี่ก็ว่าไป เอาว่าพ่อปานน่าจะร่วมเสกอ่ะ
ใช่
ก็พ่อปานนั้นท่านก็พระนดินของท่านแจกงานเดียวกัน
ใช่
2 นาที
บูลบอกเป็นไปได้เลยครับ
ไม่เป็นไร เอาว่าแค่เป็นเหรียญของวัดดงตาลเนี่ยฉลองพระประธานปี74นี้ นะอันนี้เหรียญนักสัตว์ปีระกา
ประมูลครับพี่ศรีมณีพุทธ
ครับ แล้วของแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเห็น เห็นไหมแล้วเวลาเราจะเก็บเราก็ต้องเก็บของที่มันหายากนี่แหละครับ ต้องบอกเลยใครเก็บพระหลวงพ่อปานวัดดงตาลไว้แล้วมีเหรียญนี้คู่กันด้วย
โห
ปีเดียวกัน2474ครับ คอลเลกชันของวัดดงตาลหายากกว่าเนื้อดิน หมดเวลา นี่ครับเหรียญหลวงพ่อปาน เสกนะครับ ในงานฉลองโบสถ์พระประธานวัดดงตาลเพราะสุดก็เสกแล้วนะเพราะสุดลพบุรีอ่ะ โอ้โห ถ้าเหรียญนี้10,000 กว่าบาทใครที่เก็บนะขี่เสือขี่สิงวัดดงตาลไว้
ปิดแล้วนะครับ
ผมบอกเลยนะว่าปี2474 10,000 กว่าบาทนี่ ยังกับพระใหม่ๆปี36
โอ้โห ปิดที่พี่บอยเงินหายากจังนะครับ
โอ้ยพี่เก๋าน่าเสียดายเสียดายตังค์ไม่ได้พระนะ
ใช่
แล้วพระแบบนี้ผมบอกเลยไม่ได้มีให้เช่าทุกวันนะ
18,300 บาท พี่บอยเงินหายากจัง เป็นลูกค้าใหม่ไหมครับ
นี่ถ้าพี่บอยเป็นลูกค้าใหม่ก็
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสันขวาน add ไลน์ไม่งั้นมิจฉาชีพจะ add คุณโหพี่เก่าเสียดายเหมือนกันนะ ครับ
ลูกค้าใหม่ค่ะดูเลขปักหมุด ชื่ออัครวัฒน์สายเทียน add ไลน์ SK Facebook
โหต้องบอกว่าวัตถุมงคลวัดดงตาลปี2474เหรียญนี้ อ้าว มาถึงเหรียญนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ ที่พ่ออีสัตหีบเสก เป็นเหรียญที่หายากมากๆของเมืองชน นะเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดหนองม่วงเก่า ชลบุรี นี่ หลังยันจินดามณี ยันที่ปู่ทิมเรียนสำเร็จแล้วเอามาใช้ ลูกค้าใหม่ต้องทักเรานะไม่งั้นมิจฉาชีพจะทักคุณ
ใช่
นี่คือเหรียญที่ผมบอกนะ พี่ชายสมอยู่ไหมถ้าพูดถึงพระเมืองชนนะแล้วเหรียญปิดตาเมืองชนที่หายากผมไม่เห็นเหรียญนี้มาน่าจะประมาณสัก10 กว่าปีแล้ว นี่เหรียญนี้ศิลปะเดียวกับเหรียญพ่อจีดอะ แล้วเหรียญนี้สวยด้วยนะ ผมขอคอมเมนต์คนชลบุรีเลย
อืม
เอางี้ดีกว่า เสมา8รอบปู่ทิม หลายๆแสนอะ
อืม
กะเหรียญเนี้ยอันไหนหายากกว่าผมเอาให้เหรียญพ่ออีสัตหีบกะเหรียญนี้อีก ผมเพิ่งได้มาก่อนเข้าไลฟ์เลยเหรียญนี้เป็นเหรียญหายาก ต้องบอกครับว่า ไม่เจอมา10 กว่าปี ที่เจอเหรียญนี้น่าจะเจอในตู้ป่าวิทย์ บนห้างพันทิพย์อะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่เจอมา10 กว่าปี เป็นเหรียญที่หายากและเหรียญนี้สมบูรณ์ พี่ก็บอกใช่ครับผมอยู่ชลบุรียังไม่เคยเห็นเลย และเป็นเหรียญพระปิดตาเมืองชน ปิดตาเมืองชนที่เป็นเหรียญนี้มีไม่เยอะนะ ปิดตาเมืองชนก็จะมีพ่อแก้วเห็นไหม ปู่จีน ปู่เฮียง ปู่ศรียางศิลา นี่ปิดตาที่เป็นเหรียญ หาข้อมูลใน Google ยังแทบจะไม่มีเลยมั้ง
โหหายากมาก
หายากไหม
เขียนแค่ว่าปิดตาหนองม่วงเก่าแค่นั้นนะ ไม่ได้เขียนอะไรต่อ
search ว่าหนองม่วงเก่าสิลูก เคยเห็นแต่ปิดตาว่าหนองกาน้ำนี่เหรียญว่าหนองม่วงเก่า ลักษณะเหรียญนี้คือ2480บวกลบ
อืม
เดี๋ยวเขียนยังไงเนี่ย248จงเขียนไว้เลยเนี่ยพศอยู่ข้างล่างเนี่ยในเหรียญเขียนแล้ว2487ผมบอกแล้วว่าลักษณะแบบนี้คือเหรียญปี2480บวกลบ
อ๋อ ยังเป็นศิษย์หลวงพ่อจา
โหต้องบอกว่าเหรียญนี้ร่วมเสกบานเลยอยู่แล้วฮะ เอา
ประมูลครับวีวีนิธิ
มา ใครอยากได้เหรียญปิดตาเมืองชน
อ่า
ปกติเราชอบคุกรักเมืองชนใช่ไหม
ใช่
เอาเหรียญปิดตาเมืองชนไป โหเหรียญนี้ผมต้องหาข้อมูลเชิงลึกอะ ใน Google ที่พิมพ์มานี่ผมยังไม่เชื่อนะ
ใช่
จริงๆผมเห็นศิลปะเหรียญนี้แล้วเนี่ยนะ2 นาที
2 นาที
โหเหรียญปิดตาเมืองชนเจอแต่คุกรักเมืองชน
ใช่
อันนี้เป็นถ้าจัดอันดับ5เหรียญปิดตาเมืองชนนะเหรียญนี้ต้องอยู่หนึ่งในนั้น
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ถูกไหมถ้าจัดลำดับ5เหรียญปิดตาเมืองชนเหรียญนี้ต้องอยู่หนึ่งในนั้น เหรียญคลาสสิกนะที่ระลึกงานปู่เสมาเป็นเหรียญเสมาคว่ำ ข้างในข้างนอกเป็นเหรียญอาร์มสินเนี่ยกับพระจีด วัดขวาง ผมชอบเหรียญผมชอบเหรียญขายทำไมเนี่ย จริงๆเนี่ยผมไม่เจอมา10 กว่าปีแล้วเหรียญนี้ ที่เห็นนะที่รู้เหรียญนี้คืออยู่ในตู้ของป่าวิทย์บนห้างวันทิพย์งามวงวาน ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่เก็บให้คนคิดถึงมีตังเหมือนกันมีพระเหมือนกันไม่ได้
ใช่
เหรียญเก่าไม่มีราคากลาง แล้วยิ่งเหรียญแบบนี้ด้วยต้องบอกครับว่า ถ้าเอาพระอย่างอื่นเนี่ย มานั่งวางเรียงกันกับเหรียญเนี้ย แล้วอวดกันเรื่องความหายากนะ โหนี่คือผิวเหรียญเก่าแบบนี้คือแท้เลยนะแท้ตาเปล่าอะ อยากหาข้อมูลเหรียญนี้จัง ที่ผมไม่ได้หาข้อมูลเพราะผมไม่เคยเจอเหรียญนี้เลย ได้ครอบครองเหรียญนี้เหรียญแรกครับ
ปิดแล้วนะครับ
ปิดที่
ปิดที่พี่ เก่านะครับ 25,000 บาท
เอาว่าก็ปู่ทิมก็ สำเร็จยันเนี้ยมาทำเหรียญให้กระโด่งดังอ่ะ
ใช่ พี่ YouTube สุดยอด พี่พรบาวเลศ
ต้องหาข้อมูลเหรียญนี้เหรียญนี้ไม่ธรรมดาหรอกผมบอกเลยพิธีก็ต้องไม่ธรรมดา วัดหนองม่วงเก่า อีกเหรียญหนึ่งที่เคยได้
หลวงพ่อปาศิษย์หลวงปู่โดดามาตูมเสกพ่อจ่าเสกครับ
ผมมันเป็นมนุษย์ที่ฟังแล้วอะผมเห็นข้อมูลใน Google เหมือนที่พี่ลงนี่แหละ แต่ในใจเรายังค้านไง
เขียนเหรียญปิดตาเมืองชล
ใช่
นี่ก็คืออีกหนึ่งเหรียญ
ปิดตาวัดนอก
เมื่อกี้เมืองชน
เรียนปิดตาวัดนอก
วัดหนองม่วงเก่า ครับ นี่ก็ถามว่าในสมัยก่อนนะการจะสร้างเหรียญแบบนี้ได้เนี่ย วัดนั้นต้องสำคัญ การจะเดินทางไปโรงงานนั้นยากยิ่งแล้ววัดนั้นต้องเป็นวัดที่มีงานใหญ่จริงๆถึงจะมีการจัดงานสมโภชที่เรียกได้จริงๆ
ได้ดีนะลอยน้ำได้จริงๆ พระแท่นเหรอพี่
อันนี้ไม่ใช่พระแท่นครับ อันนี้เป็นวัดพิกุลทองนนทบุรี แล้ววัดเนี่ยต้องมีอะไรสำคัญในตอนนั้นเมืองนนท์เนี่ย เป็นเมืองที่มีความสำคัญนะในสมัยก่อนนะ เห็นป่ะเจ้าคุณโพชัยพฤกษ์มาลา พระเมืองนนท์นี่ดังๆเยอะ พอเชยโพท้องล่างอาจารย์ปูสุกนะ แล้วเหรียญเนี่ยมีทั้งหมด3บล็อกนะ เราเป็นคนเสพเหรียญเก่าครับเราเป็นคนชอบเหรียญเก่า พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ก็ร้านห้างเตียนเซ้งแกะช่างเดียวกับแกะเหรียญพระแท่นดงรังอ่ะ
ใช่
นี่มีคนอ่านได้ด้วยอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ผมอยากรู้ว่าวัดพิกุลทองนนทบุรีในอดีต สำคัญยังไงต้องสำคัญมากๆเหรียญนี้คนนนทบุรีเล่นมาแต่ไหนแต่ไร ที่ระลึกรายการสมโภชพระพุทธไสยญาติ และพระเจดีย์ และพระเจดีย์ทราย ผมอยากเวลาผมมีพระแบบเนี้ยผมอยากให้คนพื้นที่มานั่งคุยกับผมจังเลย อันนี้71เหรียญนี้70แล้วแสดงว่าเขาสมโภชทุกปีด้วยแบงค์
อือหือ
ก็อันนี้70อันนี้71อ่ะ
ยาขัดเต็มเต็มหลวงพ่อแฉ่งก็มาเสกครับ
ผมบอกเลยว่า70ก็ทำ71ก็ทำแสดงว่ายิ่งใหญ่ไม่ได้แพ้งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
ใช่
หรืองานนะสะพานเมืองการหรืองานนมัสการพระแท่นดงรังอะครับ ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนนนท์มาคุยเรื่องเหรียญนี้กับเราดีกว่า
อืม
คนนนทบุรีถ้าใครไม่มีเอากลับจากราชบุรีไปได้ อ้าว เหรียญเนี้ยนะ ใครที่อยากจะทำธุรกิจและชนะคนอื่นให้เอาไป
อืม
เหรียญนี้เอา 2,500
เอา2,500
2,500 บาท เห็นเหรียญนี้ปุ๊บอะนึกถึงเหรียญวัดไร่ขิง06เลย
อืม
เงินลงยาเหรียญเป็นแสน
เอา2,500ครับเหรียญนี้
อันนี้ 05พระพุทธชินราชพิษโลก
โอ้ เหรียญใหญ่เท่าไหร่ครับ
เหรียญใหญ่เอา 22,000
เหรียญใหญ่เอา22,000โอ้
เป็นเหรียญแรกๆของเมืองนนท์ด้วยนะ
ใช่
22,000นี้ถูกกระเต่าปลดหนี้ปี36อีกนะ
ถูกกว่าพี่
เหรียญใหญ่70ด้วยเหรียญเล็ก71เนี่ยเหรียญพระพุทธชินราชปี05นี่ โสธร05เท่าไหร่ไล่ขิง06เป็นแสนใครที่ทำธุรกิจเนี่ยที่ต้องประมูลงานที่ต้องแข่งขันให้เอาเหรียญนี้ไปใช้
2,000พี่สี่มณีพุทธ
อ่ะไม่เป็นไร
ครับ
เมื่อวานแกปิดเยอะวันนี้ต่อหายไป500ไม่เป็นไร
ใช่
ปี05ชินราช